ไม่มีใครทำให้เราทุกข์ แล้วก็ไม่มีใครทำให้เราเป็นสุข ไม่มีใครทำให้เราเป็นคนโง่แล้วก็ไม่มีใครทำให้เราเป็นคนฉลาด จะสุขจะทุกข์จะโง่หรือว่าฉลาดมันอยู่ที่เรานั่นแหละตั้งใจทำ แต่เราไม่ตั้งใจทำดี ใครก็ไม่สามารถจะมาช่วยให้เราดีขึ้นมาได้ มันคือความจริงมันไม่เกี่ยวว่าไม่เมตตาแล้วหรือไม่รักแล้วหรือไม่สงสารแล้วหรือ
เกิดเป็นคนอย่าเห็นแก่ตนและดีถึงจะมีร่ำรวยสุขสันต์ จนหรือมีไม่เป็นที่สำคัญแม้รักกันพึ่งพาอย่าไปตัดไมตรี เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดีถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมขืนไปทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร อย่างมงายโลภหลง เพราะคงจะเกิดลำเค็ญสร้างบุญพระท่านคงเห็นร่มเย็นพ้นความกังวลถึงวิบัติขัดสนผลบุญนำให้ศีลธรรมมั่นใจไม่ต้องไปกังวลถึงจะมีจะจนเกิดกุศลดลใจ
ผลในสิ่งที่ตนได้ตั้งมั่น จิตใจก็ใจจดใจจ่อ พยายามใคร่ครวญในสิ่งที่ตนได้ปฏิบัติเสมอว่าถูกหรือว่าผิด สิ่งนี้ควรจะต้องมีกับเธอทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่าบุคคลใดที่มีอิทธิบาทสี่บุคคลนั้นก็สามารถจะถึงผลของความสำเร็จในการปฏิบัติได้
ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดีถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมขืนไปทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร